อุตสาหะพากเพียรฝึกฝนจิต แม้ประสบทุกข์เจียนตาย แต่ความมุ่งมั่นไม่ถอย ระยะก่อนที่ท่านจะเข้าอยู่ปฏิบัติกับท่านอาจารย์มั่นนั้น ท่านได้ไปพักอยู่ณบ้านตาด ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน ช่วงนี้เองเป็นช่วงที่ท่านประสบภาวะจิตเสื่อม ด้วยเหตุที่ท่านใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำกลด เพื่อเตรียมออกวิเวก ขณะที่เริ่มทำยังไม่ทันเสร็จดี กลับปรากฏว่าในด้านสมาธิของท่าน เริ่มเสื่อมลง เสื่อมลง ท่านเล่าถึงภาวะจิตเสื่อมนี้ว่า เป็นภาวะที่จิตรู้สึกเข้าสมาธิไม่ค่อยสนิท เหมือนที่เคยเป็นมา บางครั้งเข้าสงบได้ แต่บางครั้งเข้าไม่ได้ ภาวะเสื่อมนี้มันถึงขนาดจะเป็นจะตายจริงๆ เพราะทุกข์มาก เหตุที่ทุกข์มาก เพราะได้เคยเห็นคุณค่าของสมาธิที่แน่นปึงมาแล้ว และก็กลับเสื่อมเอาชนิดไม่มีอะไร ติดเนื้อติดตัวเลย มีแต่ฟืนแต่ไฟ เผาหัวใจตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืน ทั้งยืนทั้งเดิน ทั้งนั่งทั้งนอน จึงเป็นทุกข์ เพราะอยากได้สมาธินั้นกลับมา มันเป็นมหันตทุกข์จริงๆ ก็มีคราวที่จิตเสื่อมนั้นแหละที่ทุกข์มากที่สุด ความทุกข์นี้ท่านเปรียบให้ฟัง เหมือนกับเคยเป็นมหาเศรษฐี มีเงินหมื่นแสนล้านมาก่อน แล้วจู่ๆมาล่มจม สิ้นเนื้อประดาตัว ด้วยเหตุการณ์อันใดอันหนึ่ง ผู้ที่เคยมีเงินมากมายขนาดนั้น ย่อมร้อนกว่าผู้ที่หาเช้ากินค่ำ และไม่เคยมีเงินหมื่นแสนล้านนั้นมาก่อนเลย ผู้นั้นจะเอาอะไรมาเสียใจ ในความล่มจมของเงินก้อนนั้นได้เล่า สำหรับเรื่องนี้ก็เช่นกัน ภาวะที่จิตเจริญด้วยสมาธิ ก็เปรียบเหมือนกับผู้เป็นมหาเศรษฐี มีเงินก้อนใหญ่นั่นเอง ความเด็ดเดี่ยว ความมุ่งมั่นจริงจังของท่าน เพื่อที่จะครองชัยชนะในการต่อสู้กับกิเลสให้ได้นี้ ท่านพูดเสมอว่า ถ้ากิเลสไม่ตาย เราก็ต้องตายเท่านั้น จะให้อยู่เป็นสอง ระหว่างกิเลสกับเรานั้นไม่ได้ ด้วยจิตใจที่หนักแน่นเข้มแข็งดังกล่าวนี้ จึงไม่มีสิ่งใด จะมาเป็นอุปสรรค ต่อความตั้งใจจริงของท่านได้ เพราะยอมต่อสู้ชนิด เอาชีวิตเป็นเดิมพันนั่นเอง ผู้เชี่ยวชาญ วาระจิต หูทิพย์ ตาทิพย์ ตอนท่านเข้าอยู่ศึกษา กับท่านอาจารย์มั่นใหม่ๆนั้น ในวันที่ไม่มีการประชุมฟังธรรม หลังจากท่านอาจารย์มั่น เสร็จจากการเดินจงกรม ราว2 ทุ่ม จะได้ยินเสียงองค์ท่านทำวัดสวดมนต์เบาๆทุกคืน เป็นเวลานานๆกว่าจะจบ และนั่งสมาธิภาวนาต่อไป จนถึงเวลาจำวัด แต่ถ้าวันที่มีการประชุม จะได้ยินตอนหลังจากเลิกประชุมแล้วทุกคืน เช่นเดียวกัน และได้ยินองค์ท่านสวดอยู่เป็นเวลานาน เช่นเดียวกับคืนที่องค์ท่าน สวดตั้งแต่หัวค่ำวันเช่นนั้นองค์ท่านต้องเลื่อนการจำวัดไปตอนดึก ราวเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง ในระยะนั้น ท่านเองอยากรู้จริงๆว่าท่านอาจารย์มั่น สวดมนต์พระสูตรใดบ้าง ถึงได้ใช้เวลานานมากกว่าจะจบ แต่ละคืนละคืน ท่านเล่าถึงเหตุการณ์นี้ในแบบขบขันตนเองว่า เราแอบไปฟังท่านสวดมนต์ เรายังไม่ลืมนะ ท่านก็กั้นห้องอยู่ เราไปใหม่ๆไม่รู้ประสีประสาอะไร เราเดินจงกรมอยู่ ได้ยินเสียงท่านสวดมนต์พึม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  เงียบเงียบเราก็ด้อมไปนะ ท่านสวดบทอะไรนาไม่ลืมนะ โอ้ย เราขนลุกนะ กลัวย้อนหลังนะ เวลาทราบไปข้างหน้าไปเรื่อยๆโอ้ยกูตาย มันไม่รู้ประสีประสาอะไรเลย เหมือนลิงว่าให้เจ้าของนะ เราเดินจงกรมอยู่ ท่านอยู่ในห้องสูงแค่นี้แหละนะ พักนี้เป็นพักต่ำ สำหรับพระเณรอยู่ พักที่ท่านอยู่นี้กั้นห้อง ออกจากนี้แล้วก็เป็นพักอีกพักหนึ่ง ได้ยินเสียงท่านสวดมนต์พึมพึม โอ้โหท่านสวดมนต์เก่งนะ สวดมนต์พึมพึม เราก็ค่อยแอบเข้าไป แอบเข้าไป พอไปถึงที่ท่านก็หยุดสวดแล้วเงียบไป เราก็คอยฟังอยู่นะ ท่านก็เงียบเลย ตอนนั้นเรายังไม่รู้ตัวนะ เลยว่าเดี๋ยวถอยออกมาซะก่อน เลยถอยออกไป พอเราถอยออกไปข้างนอกไม่นาน สักเดี๋ยว ท่านก็ขึ้นพึมพึม สวดมนต์ขึ้นอีกแล้ว เราจึงแอบเข้ามาอีก คือไอ้วัวไม่รู้จักเสือหนูไม่รู้จักแมว ว่าอย่างนั้นเถอะนา โอ้ขบขันดีนะ ทีนี้ พอเข้าไปอีกท่านก็นิ่งเงียบอีกนะ เราก็เลยยืนอยู่นานคราวนี้ แต่ท่านก็ยังเงียบอยู่อย่างนั้น ก็เลยถอยออกมาอีก พอเราถอยออกไปทีไร สักเดี๋ยวท่านก็ขึ้นอีกแล้วอย่างนั้นนะ ครั้งที่สามถึงรู้ตัวนะ ครั้งที่สามเข้าไปอีกก็เงียบอีกเลยมาสะดุดใจ เอนี่ หรือท่านรู้เราแล้วนา พอครั้งที่สามนี้มาสะดุดใจ แล้วก็รีบออกมาเลย แล้วทีนี้ก็สังเกตดูตอนเช้า ออกมาโอ้โห ตาท่านถลึงจ้อใส่เราเลยนะ โอ้ยกูตายแล้ว โอ้ยกูตายแหลกแล้วกูตายเมื่อคืนนี้แหลกแล้วล่ะ ก็ท่านจ้องดูจริงๆเนี่ย นั่นแหละ แสดงว่าบอกชัดเจนแล้วนั่น ตั้งแต่นั้นมา เรากลัวยิ่งกว่าหนูกลัวแมว ระยะแรกที่ท่านอยู่ศึกษากับท่านอาจารย์มั่นนั้น ท่านเล่าถึงความรู้สึกที่เกรงกลัวท่านอาจารย์มั่นมากว่า เวลาไปพบไปเห็นท่านทีแรก โอ้ยตัวสั่นนั่นแหละ ตาท่านเหลือบมาพับเท่านั้นมันก็อยากจะหงายไปแล้วตาท่านสำคัญมากนะ ตามีอำนาจด้วย เสียงก็มีอำนาจ พูดออกมานี้แหลมคม ไม่ขนาดนั้นกิเลสก็ไม่หมอบจะว่ายังไง